สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับผมประจำเดือนธันวาคมพศ 2564 นะครับวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับผมสวัสดีชาววันพฤหัสทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 5,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้เวลา 6 โมงเย็นนะครับผมกิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีคนละ1คำถามในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมก็ยังมีเช่นเดิมนะครับใครมีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมเอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิป ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะร่วมสนุกให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่ออายุและคำถามเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ท่านละ1คำถามนะครับเดี๋ยวจะบอกเอาไว้ว่าได้คิวเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับผมบอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับผมสำหรับแฟนรายการทุกท่านนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับผมดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงให้แบบส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำคลิปเอาไว้ให้นะครับผมถ้าใครที่อยากจะดูในช่วงของตัวเองนะคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดนะครับก็สามารถเข้าไปดูในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับ ชาว วันพฤหัสนะครับผมสำหรับดวงความรักในเดือนธันวาคมนี้เอาคนมีคู่ก่อนเลยนะครับขอดวงความรักของคนมีคู่ที่เกิดในวันพฤหัสประจำเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของคนมีคู่นะครับ ที่เกิดในวันพฤหัสนะครับผม ขอดวงความรักของคนมีคู่นะครับผม สำหรับดวงความรักของชาววันพฤหัสนะครับผมคนรักของคุณค่อนข้างที่จะมองคุณไปในอนาคตนะครับผมค่อนข้างที่จะมีคุณอยู่เคียงข้างและค่อนข้างที่จะให้ความรู้สึกดีๆกับคุณมากพอสมควรนะครับผมตั้งแต่ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับผมคุณจะมีการวางอนาคตไปร่วมกันแล้วก็จะมีภาพของการที่อาจจะตัดสินใจในร่วมกันทำอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างจะสำคัญและค่อนข้างที่จะส่งผลไปกับอนาคตนะครับผมเพราะฉะนั้นเกณฑ์ของคนรักของคุณกับคุณนะครับผมค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะมีการตกลงในการทำอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันนะครับผมซึ่งสิ่งนั้นน่ะจะสำคัญกับคุณทั้งคู่มากๆและก็จะสำคัญกับการวางแผนไปในอนาคตร่วมกันนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับเกณฑ์ของความรักของคนที่มีคู่ที่เกิดในวันพฤหัสในช่วงปลายเดือนพ พฤศจิกายนเนี่ยคุณมีภาพของการที่เหมือนกับตกลง หรือมีการสัญญาอะไรที่จะนำพาไปสู่อนาคต ซึ่งกันและกันแล้วมันก็จะเป็นสัญญาที่ค่อนข้างจะดีสำหรับคุณและคู่ของคุณนะครับผมทำให้ในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนี้คุณจะมีลักษณะของความรักที่ค่อนข้างจะไปข้างหน้านะครับผมว่าค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วผมมีการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดี และความรักของคุณเนี่ยมีทิศทางที่ไปข้างหน้ากันได้อย่างดี มีภาพของการที่มองไปในอนาคตร่วมกัน แล้วก็มีภาพของการที่ไปสู่อนาคตร่วมกันนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะมีแฟนที่อยู่ในแดนไกลก็เป็นไปได้แล้วผมเพราะจะมีภาพของตัว Chariot ขึ้นมาด้วยแล้วผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาววันพฤหัสนะครับผมความรักของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีนะคู่รักของคุณเนี่ยก็ค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่ มีคำหวานมีความโรแมนติกให้คุณพอสมควรถึงแม้ในบางครั้งเขาอาจจะทำตัวเป็นเด็กบ้างในสายตาคุณ อาจจะมีภาพของการที่อยากจะเอาชนะ อยากจะอะไรกันบ้างง้องแง้งกันบ้างก็ตามนะผมแต่โดยรวมๆแล้วคนรักของคุณค่อนข้างจะดูแลใจใส่ และมีความรักที่ค่อนข้างจะไปข้างหน้านะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ คุณจะมีความสดใสในความรักมากๆนะผมจะมีความมั่นคงในความรักนะผมนะถ้าในบางคนอาจจะมีเกณฑ์มีข่าวดีถ้าสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์มีเรื่องลูกเรื่องบุตรได้เลยนะผมถ้าคนที่ยังไม่แต่งเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้แต่งได้เป็นครอบครัวเลยนะครับเกณฑ์ความรักของคนที่เกิดในวันพฤหัสในเดือนธันวาคม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีและมันส่งสัญญาณค่อนข้างจะดีมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับผมอาจจะมีภาพของการที่เหมือนกับมองไปในอนาคตร่วมกัน แล้วก็มีภาพของการที่เหมือนกับสัญญาอะไรบางอย่างที่มันสำคัญนะครับผมถึงแม้จะมีภาพของการที่ในบางครั้งคู่ของคุณอาจจะง้องแง้งบ้างจะอะไรบ้าง แต่ในบางครั้งเขาก็ออดอ้อนคุณมากเช่นกันนะครับผมในบางครั้งเนี่ยเขาก็ทำตัวเป็นเด็กในสายตาคุณไม่ว่าจะเป็นเด็กดื้อหรือเด็กออดอ้อนก็ตามนะครับผมแต่โดยรวมๆความรักของคุณค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดี ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะมีความรู้สึกอบอุ่นเหมือนตัวเองเป็นเจ้าหญิงเลยนะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับอยากจะดูแลคนรักของคุณดุจดั่งเจ้าหญิงนะครับผมว่าค่อนข้างจะมีความมั่นอะไรครับมั่นคงกับเรื่องของความรักกันมากพอสมควรและในบางคู่อาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะมีบุตรมีลูกกันเลยด้วยนะครับถ้าสำหรับคู่ที่แต่งงานแล้วนะครับผมความรักของชาววันพฤหัสในเดือนธันวาคมค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับผมสำหรับชาววันพฤหัสสำหรับคนมีคู่นะครับผม เดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับผมสำหรับคนที่มีคู่นะครับ ขอดวงความรักของชาววันพฤหัสด้วยนะครับผม ปัญหามีบ้างนะครับผมไม่ถึงกับไม่มีเลยราบรื่นเหมือนกลีบกุหลาบนะครับผมอาจจะมีเรื่องให้แบบว่าง้องแง้งอะไรกันบ้างเหนื่อยกันบ้างหึงหวงอะไรกันบ้างมีภาพของการที่ทำตัวเป็นเด็กกันบ้างเอาชนะอะไรต่างๆกันบ้างก็ตามนะผมแต่โดยรวมๆคู่รักของคุณจะค่อนข้างจะให้ความรักความอบอุ่นกับคุณมากๆนะผมจะทำตัวคุณแบบว่าเป็นเลเวอร์เลยนะครับผมโดยรวมๆคุณจะมีความสุขกับความรักมากๆถึงแม้ในบางครั้งคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยมีทะเลาะกันบ้างมีอะไรกันบ้างปะปายก็ตามนะผมแต่ว่าโดยรวมๆคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคนรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะทำตัวน่ารักค่อนข้างจะดูแลคุณดี มากๆนะผมไม่ว่าคุณจะมีปัญหากันบ้างในเรื่องของความหึงหวงในเรื่องของการเอาชนะกันเป็นตัวเป็นเด็กอะไรกันบ้างแต่ก็จะถือว่าน้อยถึงน้อยมากๆนะครับผมแต่ว่าโดยรวมๆคุณจะมีความสุขคุณจะมีความรู้สึกอบอุ่นและคุณจะมีความรู้สึกได้เลยว่าคนที่คุณคบหรือคนที่เป็นคู่กับคุณตอนอยู่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะรักคุณมากๆและค่อนข้างที่จะดูแลคุณประดุจคุณเป็นเจ้าหญิงเลยนะครับผมค่อนข้างจะมีความรักความเอาใจใส่แล้วก็ค่อนข้างจะคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะครับผมเพราะฉะนั้นดวงความรักของคนที่เกิดในวันพฤหัสในเดือนธันวาคมนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากจะมีเรื่องทะเลาะอะไรกันบ้างงองแงกันบ้างเหนื่อยใจกันบ้างหึงหวงกันบ้างก็ถือว่าเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับผมว่าจะไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ทะเลาะกันรุนแรงใหญ่โตแล้วผมจะเป็นลักษณะที่ปะปลายเล็กน้อยพอเป็นเขาเรียกอะไรครับเป็นลมหายใจแห่งรักของคุณนะครับผมสำหรับชาววันพฤหัสสำหรับเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับผมสำหรับคนมีคู่นะครับ ต่อไปนะครับผมมาดูคนที่มีคนคุยบ้างนะครับผมเกณฑ์ความรักของคนมีคู่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆมาดูคนที่มีคนคุยกันบ้างนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสสำหรับเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับขอดวงความรักของชาววันพฤหัสในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของคนที่เกิดในวันพฤหัส ในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ในเดือนธันวาคมนี้นะคุณมีสัญญาณที่ไม่ค่อยจะดีเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับคนที่คุณคุยอยู่ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมมีเรื่องที่ไม่ค่อยคาดฝันเกิดขึ้นกับคุณนะครับผมประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมอาจจะในบางคู่เนี่ยอาจจะมีการที่ทะเลาะกันค่อนข้างจะรุนแรงจนถึงขั้นที่แบบว่าอยากจะแตกหักกันเลยหรืออยากจะเลิกคุยกันเลยก็เป็นไปได้นะผมหรือคุณอาจจะเจอเรื่องที่มันเหนือความคาดหมายหรือเจออะไรบางอย่างที่เขาปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้นะครับผมแต่ว่าโดยรวมๆแล้วมันจะเป็นการทะเลาะกันที่ต่างฝ่ายต่างยังมีความรักซึ่งกันและกันอยู่แล้วผมยังเป็นความมีวันคับกันอยู่นะครับผมถึงแม้เรื่องที่เจอเนี่ยมันค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสหรือว่าเป็นเรื่องที่ช็อกในความรู้สึกของคุณมากพอสมควรก็ตามนะผมแต่ว่าคุณยังมีความรู้สึกดีๆยังมีความรู้สึกถึงความรักซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นถึงแม้คุณจะมีเรื่องที่เกินความคาดหมายหรือมีเรื่องที่อาจจะในบางคู่อาจจะทะเลาะกันค่อนข้างจะรุนแรงแต่ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันอยู่กับคนที่คุณคุยกับคนที่คุณโฟกัสอยู่นี้นะครับผมแล้วเรื่องมันน่าจะเกิดขึ้นประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมว่าคุณจะมีเรื่องที่ไม่คาดฝันแต่ว่าไม่ถึงกับขั้นที่ทำให้คุณแตกหักกันนะเพราะต่างฝ่ายต่างยึดมั่นในความรักในความเป็นวันครับซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมและคุณก็จะมีการคุยกันอย่างเคร่งเครียดเลยนะครับผมว่าคุณจะมีการปรับความเข้าใจกันในเรื่องนี้นะในเรื่องที่คุณมีปัญหากันในเดือนปลายเดือนพฤศจิกายนคุณจะมีการที่ เก็บเอาไปคิดหรือเก็บไว้ไต่ตองกับเรื่องนี้นะครับผมในประมาณช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคุณจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะคุ้นคิดค่อนข้างจะวิตกกังวลกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องที่มันไม่คาดฝันกับเรื่องที่เขาปิดบังหรือซ่อนเร้นหรือเรื่องอะไรที่คุณไป รับรู้แล้วคุณจะมีภาพของการที่ค่อนข้างที่จะคิดค่อนข้างที่จะเครียดกับมันไม่ใช่น้อยแต่คุณก็จะมีภาพของการที่ใช้เหตุใช้ผลด้วยเช่นกันนะครับว่าในบางคนเนี่ยคู่ของคุณหรือว่าคนที่เขาทำเรื่องอะไรไม่คาดฝันกับคุณเนี่ยเขาอาจจะมาขอคุยกับคุณอธิบายด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็พยายามจะทำความเข้าใจกับคุณนะครับผมเพราะฉะนั้นถึงแม้คุณจะมีปัญหามีอะไรกันก็ตามแต่ว่าคุณจะได้เคลียร์กันและจะได้ใช้เหตุใช้ผลคุยกันถึงแม้คุณจะมีความเครียดความวิตกกังวลกับเรื่องนี้อยู่ก็ตามนะผมแต่เดือนธันวาคมเนี่ยคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งนะครับผมอาจจะมีภาพของการที่คุณอาจจะปรับความเข้าใจกันเรื่องอะไรต่างๆก็ตามไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องไม่คาดฝันอะไรก็ตามนะผมแต่เขาจะใช้เหตุใช้ผลและเขาจะพยายามจะปรับปรุงตัวและเดือนธันวาคมนี้เขาก็จะทำตัวดีขึ้นด้วยนะครับผมก็ในเรื่องตรงนี้เขาจะเคลียร์ปัญหาหรือว่าเรื่องที่ไม่คาดฝันตรงนี้เขาจะจัดการให้คุณทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จกับความรักได้นะผมเป็น6ไม้เท้านะผมแล้วก็เขาจะทำตัวดีขึ้นด้วยนะผมไม่ว่าเขาจะคุณจะเจอในเรื่องอะไรผิดความคาดหมายแต่เขาจะมีคำมั่นสัญญาแล้วเขาจะใช้เหตุใช้ผลในการแก้ไขปัญหาและจะทำให้คุณพบกับความสุขขึ้นได้มากขึ้นในเดือนธันวาคมนี้ที่จะถึงนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยนะผมคุณจะเจอเรื่องที่หนักหนาสาหัสและทำให้คุณค่อนข้างจะเครียดไม่ใช่น้อยนะครับผมแต่อย่างน้อยๆคุณก็ยังมีความรักซึ่งกันและกันและจะทำให้คุณได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับผม ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงส่วนรวมนะครับผมอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคู่ก็ตามนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับ โอ้คุณจะได้ return กลับมาคุยกันและความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเหมือนกับจะได้รับการเริ่มต้นใหม่ไม่แน่นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นหรือเรื่องไม่คาดฝันอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนเก่าของเขาหรือของคุณหรือของอะไรก็ตามนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องที่พัวพันกับเรื่องเก่าๆหรือพัวพันกับอดีตของเขานะครับผมที่มันอาจจะยังเคลียร์กันไม่จบหรืออาจจะอะไรต่างๆเพราะมีไพ่ของ6ถ้วยขึ้นมานะครับผมแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับคนเก่าเนี่ยเขาก็จะอาจจะเป็นลักษณะที่มาขอโอกาสหรือว่ามาขอแก้ไขในสิ่งที่มันผิดพลาดก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น6ถ้วยเนี่ยมันแปลได้2อย่างนะถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาถ้าเรื่องที่เกิดความคาดฝันไม่คาดฝันอะไรเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับคนเก่าเนี่ยเขาก็อาจจะมาขอโอกาสในการที่จะปรับปรุงในการที่จะแก้ไขในความผิดพลาดในครั้งนี้นะครับผมแล้วจะทำให้คุณนะได้เริ่มต้นกันใหม่แล้วก็จะมีความรักที่คืบไปข้างหน้าได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะมีความรักที่ดีนะแต่คุณจะเจอเรื่องที่ช็อกเรื่องที่ไม่คาดฝันก่อนแล้วคุณก็ค่อนข้างจะเครียดแล้วเขาก็จะมาตกลงหรือว่ามาเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้กับคุณและจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมีทิศทางไปในทิศทางที่ดีได้มากขึ้นเหมือนกับได้เริ่มต้นกันใหม่ได้เรียนรู้กันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีในเดือนธันวาคมนี้นะครับผม ก็ถ้ามันเป็นอย่างที่ไพ่ทำนายก็ขอให้เขาเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆได้แล้วครับกลับมาเป็นคนดีคนเดิมของคุณได้ในเร็ววันด้วยนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับต่อไปนะครับผมมาดูชาวโสดของ คนที่เกิดในวันพฤหัส กันบ้างนะครับผม ในเดือนธันวาคมนี้ขอดวงความรักของชาวโสดที่เกิดในวันพฤหัสประจำเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของคนโสดนะครับที่เกิดในวันพฤหัส ประจำเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ดวงความรักของชาวโสดนะครับที่เกิดในวันพฤหัสนะครับผมดวงความรักของชาวโสดนะประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณมีภาพของการที่ค่อนข้างจะหลีกหนีจากความรักมากพอสมควรนะครับผมเหมือนก็เจอใครเนี่ยก็เจอกับเรื่องของการปิดปิดบังบังถึงความไม่ชัดเจนถึงความอะไรต่างๆมากพอสมควรนะทำให้คุณมีภาพของการที่อยากจะอยู่คนเดียวนะผมเหมือนว่าคุณมีความมั่นใจในตัวเองมากพอสมควรนะแต่คุณก็เบื่อหน่ายกับการที่เจอใครก็เจอในเรื่องของการปิดบังในเรื่องของการไม่เปิดเผยในเรื่องของการอะไรต่างๆทำให้คุณมีภาพของการที่คุณมีความแข็งแกร่งกับตัวเองนะครับผมมีความแข็งแกร่งกับตัวเองมีความรู้สึกว่าเอ้ยคุณไม่จำเป็นต้องมีใครคุณอยู่ของคุณเองก็ได้คนเดียวก็ดีนะครับผมคุณมีการที่มีน้ำอดน้ำทนกับหลายๆเรื่องกับหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตนะครับผมแต่หลายๆครั้งเขาก็ทำความผิดหวังทำความ วิตกกังวลทำความเสียใจให้คุณกันอยู่บ่อยๆนะครับผมทำให้คุณมีความค่อนข้างจะเบื่อหน่ายค่อนข้างที่จะอะไรต่างๆนะครับผมแล้วคุณก็มีภาพของการที่ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการงานการเงินซะมากกว่านะครับผมประมาณช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมเพราะคุณมีภาพของการที่ค่อนข้างจะระแวงกับความรักค่อนข้างจะเหนื่อยใจกับความรักมากพอสมควรนะเพราะฉะนั้นสำหรับชาวโสดสำหรับชาวพฤหัสนะครับผมเนื่องจากเจอความผิดหวังเจออะไรที่ปิดปิดบังๆซ่อนเร้นมากพอสมควรจนทำให้คุณเกิดความแข็งแกร่งขึ้นในจิตใจแล้วผมทำให้ตอนนี้ภาวะของคุณเนี่ยเป็นลักษณะของการที่เบื่อหน่ายกับความรักนะครับผมค่อนข้างจะเบื่อหน่ายค่อนข้างจะไม่อยากจะไว้วางใจใครที่เข้ามานะครับผมแล้วก็ในเดือนธันวาคมเนี่ยคุณจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะแข็งนะครับผมค่อนข้างที่จะเหมือนกับยังไม่อยากที่จะเปิดรับใครเข้ามาในชีวิตเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาววันพฤหัสนะดวงความรักของคุณค่อนข้างจะปิดเพราะว่าคุณเจอกับความที่ไม่ค่อยจะสมหวังไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจใครเข้ามาก็ทำให้คุณเหมือนกับเจ็บหวังผิดหวังหรือเจ็บปวดอยู่บ่อยๆแล้วก็ค่อนข้างจะมีเรื่องปิดปิดบังๆซ่อนเร้นและทำให้คุณเสียใจอยู่บ่อยๆนะครับผมทำให้คุณมีภาพของการที่คุณค่อนข้างจะดื้อค่อนข้างจะแข็งนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่จะมาเจาะใจของชาววันพฤหัสในเดือนธันวาคมนี้ได้นะครับผมต้องเป็นคนที่มาแบบว่ามาดีจริงๆหรือว่ามาทุ่มเทความรักความเอาใจใส่ให้คุณจริงๆนะครับผมคุณจะมีภาพของการที่ไม่ค่อยจะไว้วางใจใครและค่อนข้างจะมีความแข็งกร้าวในจิตใจมากพอสมควรนะครับผมสำหรับชาววันพฤหัสนะครับผมสำหรับเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับผม คุณจะมีภาพของการที่ถึงกับปิดตัวเองไหมคุณก็ไม่ขนาดนั้นนะครับผมก็จะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาหาคุณมากพอสมควรนะครับผมมันจะเป็นเดือน ธันวาคมที่ดวงความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเปิดค่อนข้างจะมีคนนู้นคนนี้คนนั้นเข้ามาหาคุณแต่คุณจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะต่อต้านนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าคนเข้ามาแล้วคุณจะเจอแต่ความไม่จริงจังไม่จริงใจอยู่บ่อยๆไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมทำให้คุณมีภาพของการที่ไม่ค่อยจะไว้วางใจใครและค่อนข้างจะปิดกั้นตัวเองมากพอสมควรนะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาเจาะใจชาววันพฤหัสได้ในเดือนธันวาคมเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ตรงสเปคคุณจริงๆแต่คุณก็ยังไม่ได้เจอนะจะมีแค่แบบว่าจะมีแค่แวบๆหรือว่ามีแค่คนที่แบบเหมือนกับคุณได้เริ่มต้นว่าเฮ้ยคุยได้นะอะไรได้นะเพราะว่าไพ่ของคุณนะมี Page of Pentacles แล้วก็มี Eight of Wands หมายถึงการเริ่มต้นอยู่นะครับผมคุณจะเจอคนที่คุณพอที่จะเริ่มต้นคุยหรือพอที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้หรือพอที่จะมองเห็นแววเห็นลางที่จะคุยหรือที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะครับผมแต่คุณจะยังไม่ถึงขั้นที่จะไปคบกับใครเลยในเดือนธันวาคมนี้นะครับผมเนื่องจากว่าคุณค่อนข้างจะมีความระแวงแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความปิดตัวเองมากพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเดือนธันวาคมเนี่ยคุณจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะคิด มุ่งหน้ามุ่งเป้าไปที่การงานการเงินซะมากกว่านะผมสำหรับชาวโสดสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสในเดือนธันวาคมนี้นะครับผมอาจจะมีคนเข้ามานะไม่ใช่ว่าไม่มีใครเข้ามาเลยนะผมแต่คนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่คุณจะคุยแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องหรือว่าคุยพัฒนาความสัมพันธ์ไปก่อนจะยังไม่ได้โฟกัสกับเขาในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้แต่จะมีคนเข้ามาหาคุณนะแต่ปัญหาน่าจะอยู่ที่ตัวของคนที่เกิดในวันพฤหัสเองมากกว่านะครับผมสำหรับคนโสดสำหรับชาววันพฤหัสนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของคนที่เกิดในวันพฤหัสของดวงความรักประจำเดือนธันวาคมเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ